เพิ่งเห็นกล้อง
ใส่ก่อน
เห็นนั่นกินก่อน เอาผักถั่วเขาไหม
อุ้ยถั่ว สดมากพระมาบิณฑบาตด้วยดูสิ อุ้ยพระบาทเฮา อ้าวไปไหนนั่น
ไปของนาง
อ๋อไปของนาง
ตามมันตามมัน อุ้ยอุ้ยฝากไหนฝาก เฮ้ยอ้อหาที่เข้าไม่เจอ
จักไงกะลง
เอาเขาขึ้นล็อกเหรออ้อ อืม ฟังเพลงไหม
ฮะ ปลาต้องโก ปลาต้องโกบ้านเรานี่ชาไข่มุก
เข้าไม่ได้เหรอ
ตลาดวูดลิด
ทำไมล่ะ
วูดลิดมาร์เก็ต
ไอห้องน้ำทำไมเข้าไม่ได้คะ Security ยังไม่มาเปิด อ๋อ
Security ออกมันเช้า ยังยังยังพี่ ดูกัน
ไอ้บน
อะไร
จะเดินเหรอต้องไปยังไม่ได้ซื้อของเลย ข้าวราดแกง
อืมมีอาหารไทยหมดเลยแหละ
ข้าวราดแกง
ตลาดแกง
มีบะขมบะเขือไส้องไส้
อุ้ย ข้าวต้ม ใบมะกรูดใช่ไหมเนี่ย
อย่างอะ ขนมไอ้ ปิ้งนั่นไหม
ขนมอะไรไม่รู้
ขนมกล้วยปิ้งนะไหม
อืม
รสช่อง
อุ้ยซุปหน่อไม้
จ้ายังไม่ได้ไปซื้อผักเลยเลย มาซื้อไส้อั่วไปกินด้วยอร่อย ค่ะ ร้านฝัก
น่ากินมากเลย
จับมือ ขายให้ละนางแค่ค้ามาขาย
อุ้ยก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรือ มีแต่ของไทยทั้งนั้นนะตลาดเนี่ยดูมีแต่ภาษาไทย
ก็ไปส่องขนมฝักบัวขนมยังเขาก็
ขนมไทย
ก็ไปห้องน้ำ
ของคนไทยนะเนี่ย
อย่าง ฝักบัวก็มี
เออมีของโออันนี้เหรอที่พี่อ้อ
อันนี้มันอย่าง อันนี้มันอย่างเนาะนี่นะข้าวหมากบอกไม่ใช่
เข้ามาก
ไม่ใช่ ไปไปทางไหน
ไป
ไปทาง
มันมีแต่ร้านไทยทั้งนั้นใช่ไหมพี่
เออ ไส้กรอกอีสาน
ฮะ
แห้งไฟ
ไส้กรอกอีสานโอ้ยไส้กรอกอีสานดูสิ
ข้าวเหนียวอร่อยมากเลยเจ้านี้ ข้าวเหนียวดำ
Sticky rice three dollar สามดอลลาร์ก็ไม่แพงนะ
สังขยา
สังขยามีทุกอย่างข้าวต้มก็มีนะคะ
อันนี้ก็มีนะ อะไรนะ
ทองหยิบทองหยอด
เม็ดขนุนเม็ดขนุนเออ
อุ้ยมีทุกอย่างเลยข้าวต้มมัด
แซ่บหลาย มาก่อนพี่จะ
ไป
ตลาดบ้านเฮาปิ้งไก่ควนกลุ่มกลุ่ม
อืออือนั่น
แย่งมาเลย
แมน ปิ้งไก่ได้ปุยปิ้งไก่
ไปไกลๆ
โอ้ยอย่างเขาว่า
เขาบ่ได้ว่าดอกเขาก็ขอเบิ่งโอ้ยปิ้งไก่
ปิ้งไก่พุ่นเต็มอยู่
ฮัลโหล ปิ้งไก่ ข้าวเหนียว
อุ้ยมีแต่อาหารไทยทั้งนั้นเลยขนมไทย
ขนมไทยๆป้าดเม็ดขนมน่ากินมากเลย ค่ะ
อืม เฉาก๊วยก็มี
มีทุกอย่างนะคะ
ตำร้านส้มตำนะเนี่ยร้านตำบักหุ่ง
ร้านโปรดพี่
บ่แซ่บบ่พี่อุ้ยขนมเยอะมากเลย
มาย้ำใดพี่จะกินข้าวแล้วซองร้านนี้ตลอด
พี่มักอันนี้บ่อันที่พี่ว่าอ๋อ
เออพี่พี่มาย้ำใดพี่จะต้องมากินอยังนี้อร่อยมาก
อ่าขนมไทย มีทุกอย่างลาบหมูก็มีส้มตำมีแต่คนไทย ซุปหน่อไม้
นี่เบิด
โอ้ตำบักหุ่งถังหนึ่งเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยมากิน
มีฮอดลาบหม
ตำใช่ไหมู
ลาบงัวก็มี
ไก่ไก่ทอด
โอ้มันมีแต่คนไทยเขาจะตำบักหุ่ง
ขนมครกโบราณ ส่องไปหนูส่องไปขนม
ขนมครก
ที่เห็นทอดกล้วยไปทอดทอดกล้วยฟังนั่นไปเลยนะครับ
ผัดไทย อุ้ยทอดกล้วยมาเบิ่ง เบิ่งทอดกล้วยอุ้ยขนม
กล้วยแขก ขนมกล้วยทอดกล้วยอย่างนี้เบิร์ด
เอ้ยป่นปลาทู
คนปลาทู
<laughs>
จ้า
เออค่ะขอบคุณค่ะ
สั่งก่อนสั่งก่อน
หกเหรียญ
ทอดหมูทอดไก่ทอดลูกชิ้น
คนไทย
พี่มักมากินอัน ปิ้งหมูร้านนี้
โอ้มันมีแต่อันนี้ขนมโคกร้านขนมโคก
ขนมครกก็มี น้ำอ้อยค่ะน้ำอ้อย
ปั่นน้ำอ้อย
เออปั่นอ้อย ตั้มหน่อยปั่นอ้อยบ้าน
อันนี้มัน
อันนี้ของเวียดนามนะเธอเป็น
เหรอ มีแต่เอเชียทั้งนั้นเลยโอ้คุณนะใช่หมดบ่พี่
ก็ เดี๋ยวจะพาเขาไปเบิ้งบนเบิ้งอีกกัน ปิ้งหมู ปิ้งหมูร้านนี้ ปิ้งหมูร้านนี้ขึ้นซื้อแซ่บ
อืม
คนเขาปิ้ง
คนไทยบ่
คนไทยเป็นเจ้าของคนเหนือแต่ว่าลูกน้องมันเป็นคนพม่า
อืม
วันนี้ไปเบิ้งอันนั้นไม่ข้าวหลามจะเอาพ่อข้าวหลาม
กินข้าวหลามติสิได้กลับมาอีกบ่นี่
กลับมาเดี๋ยวมาอยู่นี่
มาจังกลับมา
ลอง
ปิ้งไก่ตินี่
ไม่ออก ปิ้งตับไก่ปิ้ง
โอ้ยปิ้งตับไก่
นี่บาลีที่นี่บ่ที่ นี่มานี่นี่เดี๋ยวเราพูดนี่ ข้าวหลามก็
ข้าวหลาม
มาอันเท่าไหร่คะ ห้าห้าห้าบาท
เออก็บ่แพงเลย มันมีแต่อุ้ยดูสิดูเมนู มีแต่เมนูไทยทั้งนั้น
อันนั้นเป็นอะไรคะเนี่ย
ทั้งเด้อเมนู ลาว ลาวอีสานฟู้ด
โอเคไปเข้าไปตลาดผักทีนี้นะ
เอาเฮาบ่ท่าพี่อ้อบ่
คุณน่ะแม่ค้า เดี๋ยวมันก็แล่นตามหา แม่ค้าโคกใหญ่
ใช่อ๋อพุ่นน่ะมีแต่ร้านตำบักหุ่งตัวนี้ ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
ตลาด
ตลาดบ้านเฮาตัวนี้
เอ่ออยู่ออสเตรเลียก็มีอาหารทุกอย่าง
เออ อยู่ออสเตรเลีย
เราไปเราไป
โอ้ซื้ออยู่อั่น
อันนั้นอันนั้นมะม่วงมันโลสิบหกอันนี้มะม่วงนี่อย่าง
อยู่ใน มะม่วงน้ำดอกไม้บ่
นะนักเรื่องน้ำดอกไม้เพราะว่า
Sour mango นี่
เปรี้ยวอ่ะ
อ๋อ
อ่าฮะขายเนี่ย จำเข้าไปผมนี่มันบักเขือ
นี่บ่คืออย่าง
ตัวฝักยาวนี่ถูกนะเนี่ยโลแปดบาทนี่ถูกนะ
คืออัน
ข้าวโพด แถวยุโรปก็เคยมี
ข้าวโพด ยุโรปบ่มีบ่
ยุโรปก็
เขามีแต่แช่ช่องฟรีซใช่ไหม โอ้ยเบิ่งเอาเลยเด้อ มีทุกอย่าง หมากอิหยังนี่พี่
ซูกินี่ไหม
ซูกินี่เหรอเออแบบอ่อนๆเลย
คิดว่านะ อืม นี่ถุงนี้เท่าไหร่
ขิงเอ้ยไม่ใช่
สิบห้าอืมบ้านในไม่เยอะแยะ
ขมิ้น อุ้ยเห็ด
เพื่อน สามบาทกว่า
เห็ดเนี่ยนี่เห็ดไงเห็ดนางรมหลวงใช่ไหม
เออ
คิง มัชรูม
อันนี้ถูกนะเนี่ย เรื่องนี้ถูกนะเนี่ยซื้อหัวหอมแบบนี้ไปกิน ทำกับข้าวอันนี้กระเทียมแปดโลแปด บาทแปดสิบนี่ถูกด้วยเพราะว่าเขตเขามีแต่บาทเกือบสองบาท
ถูกปะ ซื้อออกกันนะ
เอาที่ละเดี๋ยวไปย่างถึงมาซื้อ
แม่นบ่
อืมว่ามันนะเขาลงไปซื้อ ถ่ายอันนี้ก่อน ส่วนผักบุ้ง
ผักบุ้งเหี่ยวแล้วโอ้บักม่วง เบิ่งเอา
แต่อ่อนถ้าบม่วงแต่ว่าว่าอยาก
บักม่วงหลายอื้อบักถั่ว
บวบ บวบกับมัน
อลังการมากเลยขี้เกียจเดินเข้าไปบักพริก
มาเอาบวบ เออ
พริกอ่อนโอ้บักเขือพุ่น
มะเขือบ่งามเที่ยวนี้ ใบชะพู
ผักอีเลิศ
มีเลือดก็มี
ฮะ
มีเลือด
อืม
อันนี้ยังดอก นี่ยังวะ
ผัก
อีตู
ผักเอ่อกะเพราบ่กะเพราควาย
ว่าแมน เขาคุณบักเขือกับกล้วยไปไล่
เบิ่งบักพริกบักเขือมันก็บ่งามนะกล้วยบ้านเรา
ฝน กระชาย
กระชาย
กระชายเหนียว ได้นี้ แต่nó không
กระชายด้วยนั่น
โลสี่สิบ
กิโลหนึ่งสี่สิบ
ละถั่วเยอะแยะ
มีทุกอย่าง
ก็ว่ารู้
ต้องอยู่ใส่
ส่วนอันนี้บ้านแม่น้อยก็มีแซ่บ
ต้นเอียง
ที่พี่เด็ดมาให้กินกะลาบหมูมื้อนั้นน่ะ
อ๋อ นี่บ่สมุนไพร
อืมค่ะ โอ้ผักอันนั้นขายกำเท่าไหร่เนี่ยไปดอง
two dollar
How much?
two fifty
Two fifty บอกไอ้ดำมึงแน่นี่ มันงาม ยายา
เอาเนี่ยเป็นอย่างพี่
ใหญ่ๆเดี๋ยว
เดี๋ยวฝนสิกลับมาซื้ออยู่เดี๋ยวให้พี่ไปคันเด้อ
เออ เอาขึ้นมาตัว
มันสิบ่เบิดก่อนบ่
เบิดดอก ใหญ่นะ
อ้อย
เผือกมีอ้อยมีเผือกทุกอย่างลงไปทางล่างคนลาว
one dollar อ๋อมันยาวปานนั้นบ่พี่
เออขึ้นมาดอกโอ้อันนี้ของของโปรดพี่เลยเด้นี่อันเนี้ยเนี่ย
ตลาด อุ้ย หมากอะไรกระท้อลูกท้อ
ท้อเนี่ย
อุ้ยมันมีลูกท้อด้วยสุดยอดเลย
ท้อเนี่ยลูกท้อสาม สามสิบห้าเหรียญในต้นหนึ่ง
เออ ปลูกใส่ล่ะ
I want it they have sale.
Yeah, you want it? Um, maybe next
อ่า
I pick from my tree.
yeah
เออ
One for sample with the plant.
yeah
Because they always ask me, I don't know, I can't answer, you know. But some people they know, okay.
I know that they they put for Buddha like Chinese and they put ลูกท้อ
ลูกท้อ บ้านเรา อืม
เนื้อท้อเนี่ยไอ้ห้างเลยทุก
Mm, next week.
อือฮะอันนี้ฝนฝนนี่บักกอกนั่นน่ะ
บักกอกน้ำนะ
กอกน้ำ
Yeah, Cambodia call Maka.
Yeah, you from Cambodia?
Yeah, Cambodia.
Oh, how long you living in Australia?
Oh, forty, forty years now.
โอ้ for the year ป้าสี่สิบ
มันมันสาคู
อ๋อมันสาคูป่ะนี่
มันสาคูแซ่บเมือง
ดีนะมันสาคู
คูต้มแซ่บเนี่ยพี่สลายังมักเลยนะสิบบาท
เอาไปทำยังไง
ต้มกิน
อ๋อ
กินบ่เอาไปต้มไหมหวาน หวานหอม
ผมบ่เคยกินมันขึ้นเอาคาแท้
ได้แล้วได้มันสาคูแล้วความยุ
เลือกเอา
เนื้อสาคูไปต้มกัน
มันแซ่บเหรอ
แซ่บหวาน หวานเหนียว
บ่ฮู้เด้ว่ามันสิค่าแขว
หวาน
สองดอลลาร์ใช่สวยๆมากเลย
เอองามแต่นี่นี่เนาะงามเนาะเก็บได้นาน
อืม อันนี้สองดอลลาร์
นี่อะโวคาโดน้อย ถ้ายางผิดทางปกติเขาต้องไปทางนั้น หัวหอมหัวหั่นเจ็ดบาทแต่ว่าบ่งามปานนี้อันนี้แปด
หัวหอมใหญ่แท้ดอก
มันเป็นบางร้านที่ว่า
บักพร้าวบักนัด
คุณบักนัดบักข้าวบักนัดย่างเขาได้
โอ้ยว่าไปคั่นส้ม
หมุน
อันนี้สองดอนอันนั้นสองดอนบ่
แต่ว่าอันนั้นต้มงามกว่านี่วะ
อืม
ผักบุ้งก็มีนะคะผักบุ้ง
ผักบุ้ง
งามวันนี้ก็งาม
งามงามงาม
สองบาท
อันนี้มันผักอีหยังวะ มันคือหญ้าใช่ล่ะกินได้ติ
ที่สะออนถ้าบักม่วงฝน
โอ้มันหนาบักม่วงเนาะ
ม่วงหลายค่ะไปมาจัง ซื้อไหมคะ เดี๋ยวฝนจะเอาจะเอาของแปลกให้ดู
โอ้ยมันเผา มะขามนะคะ
อ่ะฮะ มะขามแอน
มันเผา
มัน
ใหญ่มาก
บาท โลละสิบบาท
เออ
บักสีดาค่ะไม่ใช่ฝรั่งนะบักสีดา
ผักซีดา <laughs> ผักซีดา
สีดา
เพราะมันใหญ่มากเลย บักมี่เลย
มะขามกิน
อืมโอ้ยเป็นแต่สมคัก
นี่ก็เหมือน
ต้นต้นมะกรูด
อันนี้เรียกว่า
บักมี่
บักมีค่ะ แต่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรรู้แต่ภาษาลาวบักมี
แจ็ค แจ็คชั่น
เย็บ
แจ็คฟูดแจ็คฟูดเออ
พูดเล่น
แจ็คฟูดนั่นแหละแม่น
แจ็คฟรุต
มามี่นะเนี่ย
บักมีบักมีหอมหรือยังฝนดมนะ หอมยัง
บ่ <laughs> sorry
หอมก็หอมวันโดละ
ขอหอมพ่อใหญ่เนี่ย
ลิ้น
ไหนเบิ่งเด้อ
อันนี้ ผักแพรวค่ะผัก
ผักแพรว
สะออนหลายผักแพรว ผักกาดคันสมสองหาศูนย์คือกัน
อู้อันนี้ก็งามนะพี่เนี่ย
งามอยู่
เออสิไปเอากับบักอันนั้น
เอาของหมอพุ่นแล้วเนาะ
บอกมันแล้วว่าสิไปเอาเดี๋ยวมันสิว่าหัดตัว
แมน อันนี้มันหยัง
กระเทียม
สอง for each หัวละสองบาทแพงโพดตกเป็นเงินไทยก็หาสิบกว่าเหรียญหาสิบกว่าบาท
มันสดเหรอมันปรุงแล้วนี่
ข้าวโพดสดๆค่ะฟักละบาทฟักละเหรียญ
อืมฝากละเหรียญ เบิ่ง
แต่พี่มังมาซื้อของน้ำผู้หญิงเรา แยกบัสตาบิกัน ซื้อกล้วยอยู่นี่นะ คนมาทั้งที่คุณมัน
อุ้ยผัก กองอกงวก
มันสับปะหลัง ไม่กินแบบไหนมันสับปะหลัง
มันมันสำปะหลังมันหานาทีเลย ผักถั่ว
เจ้าปลูกหยังแน่
โอ้ มีหอดเพิง
อันน้ำผึ้งก็มีค่ะน้ำผึ้งสดของยาย อันนี้มันหยังกระชายเนาะกระชายหยังกระกระชายขาวเตี๋ยมันคือดำเตี๋ย
<laughs> บ่ทันได้ล้าง
มันโคตรหนัก เออ
เออบักมี่ก็มียายขายผัก
กวน
หือ
บักหมีงามๆค่ะ ขนุนจ้า ขนุนงามๆบ้านยาย
บักมี่ติ
อันนี้คนนั่นประเทศลาวเนาะ
อุ
อืม คน้ลาวเป็นตะฮักคนมาขายของหลายปีแล้ว
ย อืม
มือนั้นค่อยได้ใบยะนางนะเจ้า มือนั้น
เอ้าเพิงอิหยังคือดำ
มามีคนสั่ง
น้ำผึ้งอะไรทำไมมันดำจัง
ต้องมีคนสั่งแมันบออ๋อ ปลูกได้กับบ่ขึ้นของค่อยนะ
ยานางบ่
ขึ้นยานางเราเก็บมาใหายแต่มีคนสั่งแล้วก็ปัดไปมาเขามาปัด
อ๋อ
ไปไล่ไป นี่หยัง เอาบะเขือเหยียบไปซะ
อืม
บะเขือเปาะ แกงได้นะคะ
อันนี้สวยอยู่ ร้านอื่นไม่ค่อยสวย
อันนี้สวยนะนี่ แปดเหรียญหนึ่งนี่สวยมาก
อืม
เอา ทั่วไปตำบ่ก่อน ถ้วยสิบสาม
แซ่บบ่
เอาจะกำจะนั่งอ้อไปใส่
แซ่บบ่ล่ะ
มาเอาหลาย อย่างนี้ไหนอ้อมันว่ามันสิซื้อมันอยู่ใส่ของมันน่ะเดี๋ยวโทรหา
สิซื้อเป็นตำบ่ตำใส่
มันสิสนกันตำเฮียนพี่นั่นล่ะ